ทางตัดหญ้านะครับ ใครสนใจสอบถามได้ครับ ตัวนี้แปดสิบเซนนะครับ ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาทครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ้ย เมตรห้าสิบ เมตรสี่สิบเซนครับ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับผม ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรครับ ตัวนี้จะเป็นผานครับ ผานพวนครับ ผานห้าครับ ผานห้าใบยี่สิบสอง ผานหกใบยี่สิบสี่ครับผม ข้างหน้าจะเป็น ไอเมตรหนึ่งครับ ตัดหญ้าหนึ่งเมตร ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรเหมือนกันครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่เลย ฝั่งนั้นนู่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 น เป็นโรตารี่ครับ โรตารี่ขนาดเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ ราคา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ ลดราคาลงมา สองพันห้าร้อย ใครสนใจสอบถามได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น